สวัสดีครับ Bird Eye View วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับต้นแบบความสำเร็จของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรที่ไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่เด็กของท่านเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้สอบเข้าที่นั่นได้คะแนนสูงขนาดนั้นคะแนนสูงขนาดนี้ทั้งหมดนั่นมันคือผลลัพธ์ผลผลิตคำตอบ เด็กเก่งดีมีสุขอยู่ที่นี่ครับ
เพื่อ
โรงเรียนท่าปากแหว่ง
ถึงแปดสิบแต่มีคุณภาพ มีความสุขแข็งแรงทั้งกายและใจทั้งหน้ากันครับ ขอพวกเรานั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน
ในส่วนของสาธารณสุขจังหวัดพังงาได้มีการ ชี้แจงในเชิงนโยบายเพื่อในการขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพลงสู่ระดับชุมชน โดยมีการชี้แจงคณะกรรมการ ร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของสาธารณสุของค์การปกครองส่วนท้องถิ่นภาคชุมชนและที่สำคัญคือภาคโรงเรียนในการที่จะผลักดันเชิงนโยบาย มีการประชุมร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดแนวทางที่ดีที่สุด
ปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยวและกินผักรสเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็ง
โรงเรียนบ้านท่าปากแหวงเป็นโรงเรียนหนึ่งนะครับทั้งสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกเนี่ยได้รับการพัฒนามาโดยตลอดนะครับ นะมีความสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับส่วนในเรื่องของคุณภาพของผู้เรียน นะผลการสอบอูเน็ตนะครับเป็นที่หนึ่งของระดับจังหวัดผลการประเมินเนี่ยก็อยู่ใน สูงกว่าระดับประเทศมาทุกปีนะครับ
วิธีไทย เมื่อสุขภาพดีสู่วิธีคนไทยแปดสิบยังแจ๋ว
การทำโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนั้น บทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรามองในเรื่องของบทบาทในเรื่องของการส่งเสริม การสนับสนุน การอำนวยการ ให้ ดำเนินการตามนโยบายและวิธีการของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ การที่จะทำให้โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรสำเร็จนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวผู้บริหารซึ่งเป็นกลไกสำคัญ
เด็กในครรภ์มารดาจนย่างสู่วัยชราเด็กทุกคนเกิดมามีน้ำหนักดีแล้วมีปัญญา พัฒนาการ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างอบต.โคกกอยเนี่ยได้ส่งเสริมโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการศึกษาการดูแลเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการเคลือบฟลูออไรด์วานิชนะครับ การอุดหนุนอาหารกลางวันนะครับเพื่อให้นักเรียนมีอาหารที่มีคุณภาพในการบริโภคนะครับการจ้างครูผู้สอนเพิ่มเติมนะครับแล้วโครงการการให้การบริการต่างๆไม่ว่าเรื่องขยะเรื่องการน้ำการบำบัดน้ำเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สดใส
การพัฒนานี้มันอยู่ในความต้องการของผมอยู่แล้วหน่วยงานต่างๆก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีเป็นอย่างยิ่งครับและสิ่งที่แน่นอนที่ได้รับความร่วมมือกันที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดที่ใกล้ชิดกันมากๆคือพี่น้องชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านท่าปากแหวงและคณะกรรมการที่ยืที่เคียงข้างผมมาตลอดครับ
ช่วยกันทำให้เป็นจริงประกาศให้โลกได้ทราบว่ากรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุขภาพ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่สามารถพัฒนาได้ถึงขนาดว่าถึงขนาดนี้ได้ก็เป็นที่น่ายินดีค่ะ
กรมอนามัยส่งเสริมคนไทยสุข
สำหรับการดูแลสุขภาพของนักเรียนนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะมาดูแลนักเรียน เช่นการดูแลสุขภาพของนักเรียน การตรวจฟันของนักเรียนประจำปีนะคะทำเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ โดยมีสามชมรมหลักนะคะที่จะผูกเข้ามาในการดูแลสุขภาพของนักเรียนก็ยกตัวอย่างเช่น ชมรมสุขาน่าใช้ ชมรมอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ชมรมเครือข่ายเด็กไทยฟันดีนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราก็ต้องมีการจัดภูมิ ภูมิทัศน์หรือสภาพแวดล้อมให้เอื้อในการดูแลสุขภาพของนักเรียน
จากสภาพสังคมชุมชน และปัญหาบริบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขานิสัยของนักเรียนและอนามัยสิ่งแวดล้อมต่างๆโรงเรียนได้ใช้กลยุทธ์โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมาร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆครับโดยบูรณาการภาคีเครือข่ายมุ่งเน้นสุขภาพของนักเรียนเป็นหลักให้เด็กเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมจากวันนั้นถึงวันนี้โรงเรียนบ้านท่าปากแหว่งได้พิสูจน์แล้วครับว่าเด็กที่นี่คืออนาคตของประเทศชาติอย่างแท้จริงสำหรับวันนี้สารคดีสั้นพาชมชวนคิดพิชิตฝันสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี Bird Eye View วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ให้สดใส นี่แหละคือภาพความหวัง